ดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมารีวิวเจ้าควาย buffalo สีดำนะคะ นี่มาพร้อมแก๊งเพื่อนๆของเล่นใส่ถ่านเขาเลยนี่ มาดูกันเลย แกะกล่อง นี่เจ้าควายแบบนี้เลยนะคะ นี่อ่ะ เรามาแกะกันเลยอ่ะ ทุกคน นี่ buffalo ควายของเรา โอ้โห สุดยอดเลยนี่ มี elephant ด้วย แล้วก็มีเจ้าควายด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดเจ้าควายกันเลยดีกว่าทุกคน นี่ ไปเลยไปกินหญ้าเลยนี่ มีเสียงมีไฟนะคะทุกคนนี่ ว้าว นี่ buffalo ของเรา โอ้โห มาก่อนเลยนี่ ทุกคน เดี๋ยวเรามาพาพี่ควายของเราวิ่งเล่นไปพร้อมกันกับเจ้าไดโนเสาร์ดีกว่าไปแล้ว นี่ เอาทุกคนเจ้าไดโนเสาร์ของเราทำไม โอ้ my god พี่ไดโนเสาร์ โอ้เจ๋งไปแล้ว โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่า นี่ ว้าว นี่ ก็จะมีพี่ คอกโคได นี่ เราไปตามหาพี่ควายดีกว่าทุกคน นี่ buffalo กลับมาหาเพื่อนเลยนี่ ว้าว นี่ เจ้าควายป่าไปแล้ว เจ้าควายวิ่งไปแล้วทุกคนนี่ ว้าว โอ้โหโอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย